รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งกับรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นทช21001 ค่ะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 7 แล้วนะคะ เราจะได้เรียนรู้กันเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการประกอบอาชีพ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ครูขอให้นักศึกษาเตรียมความพร้อม โดยการเตรียมสมุดและปากกาเพื่อจดบันทึกและทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ แบบทดสอบก่อนเรียนมีอยู่ 5 ข้อด้วยกันนะคะ ขอให้นักศึกษาตั้งใจฟังที่ครูอ่าน และเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แบบทดสอบก่อนเรียนข้อที่ 1 ข้อใดกล่าวถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการประกอบอาชีพได้ถูกต้องที่สุดกไก่ เฉพาะของเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ ขอไข่ เฉพาะของเกษตรกรชาวไร่ชาวนา คอควายเป็นเศรษฐกิจของทุกคนทุกอาชีพ งองู เฉพาะของเกษตรกรทำการประมง ข้อที่ 2 ข้อใดหมายถึงหลักทางสายกลางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ด้านความพอประมาณกไก่ การสร้างเสริมคุณภาพคนขอไข่ รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างพอเพียงคอควาย การป้องกันและแก้ไขผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม งองู ความสมบูรณ์หรือยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติ ข้อที่ 3 ข้อใดคือเงื่อนไขในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกไก่ ความรู้พอเพียงขอไข่ ความรู้พอประมาณคอควาย ความรู้และคุณธรรมงองู ความพอดีและพอเพียง ข้อที่ 4 ค่ะ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การมีภูมิคุ้มกันที่ดี หมายถึงข้อใดกอไก่ การมีเงินเยอะ ขอไข่ ไม่ป่วยเป็นโรค คอควาย อยู่อย่างพอเพียง งองู การกระจายความเสี่ยง ข้อที่ 5 เงื่อนไขคุณธรรมตามวิถีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อใดกล่าวถูกต้องกอไก่ มีความรู้ ขอไข่ มีความรอบคอบ คอควาย มีการประยุกต์ภูมิปัญญา งองู มีความซื่อสัตย์ในการประกอบอาชีพ หลังจากทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้วนะคะ นักศึกษาไม่ต้องกังวลค่ะว่าจะได้กี่ข้อนะคะ เดี๋ยวจะได้ทำแบบทดสอบหลังเรียนอีกครั้ง หลังจากที่เราเรียนเนื้อหาเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการประกอบอาชีพค่ะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการประกอบอาชีพ จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้กล่าวว่าเศรษฐกิจพอเพียงมิได้จำกัดเฉพาะเกษตรกรหรือชาวไร่ชาวนาเพียงเท่านั้น แต่เป็นเศรษฐกิจของทุกคนทุกอาชีพ ทั้งที่อยู่ในเมืองและอยู่ในชนบท เช่น ผู้ที่เป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมและบริษัท ในระบบเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าจะต้องขยายกิจการ เพราะความเจริญเติบโตจากเนื้อของงาน โดยอาศัยการขยายตัวอย่างค่อนข้างค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือหากจะกู้ยืมก็กระทำตามความเหมาะสม ไม่ใช่กู้มาเพื่อลงทุนจนเกินตัว ไม่เหลือที่มั่นให้ยึดอยู่ได้ เมื่อภาวะของเงินผันผวนประชาชนก็จะต้อง ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัว จากการศึกษารายงานการวิจัยศึกษาการประกอบอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน บ้านโงกน้ำนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในกระบวนการประกอบอาชีพของชุมชน บ้านโงกน้ำ ตำบลนาขยาด อำเภอคว้านขนุน จังหวัดพัทลุง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจชุมชนพึ่งตนเองของจังหวัดพัทลุงในปีพุทธศักราช 2544 และเป็นหมู่บ้านต้นแบบในการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในระดับครัวเรือน กลุ่มองค์กร และระดับหมู่บ้านได้ยึดหลักทางสายกลาง อันได้แก่ 3 ห่วงยึดเหนี่ยว และ 2 เงื่อนไขการปฏิบัติ โดยเสนอผลการวิเคราะห์ในแต่ละด้านดังนี้ 3 ห่วงยึดเหนี่ยว 1. ด้านความพอประมาณ ชุมชนรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างพอเพียง เหมาะสมแบบค่อยเป็นค่อยไป ใช้เทคโนโลยีเท่าที่จำเป็น มีรายได้เสริมจากการปลูกผัก เลี้ยงสุกร เลี้ยงโค เลี้ยงปลาดุกไว้จุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่ง สภาพเศรษฐกิจของครอบครัวเหมาะสมกับอัตภาพของตน 2. ด้านความมีเหตุผล ใช้ทรัพยากรทุกชนิดอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพสูงสุด เน้นการใช้วัตถุดิบภายในท้องถิ่น และตอบสนองตลาดในท้องถิ่น เน้นการจ้างงานเป็นหลัก โดยไม่นำเทคโนโลยีมาทดแทนแรงงาน มีขนาดการผลิตที่สอดคล้องกับความสามารถในการบริหารจัดการ เช่น ใช้พื้นที่ทางการเกษตรที่ว่างอยู่อย่างคุ้มค่า โดยการปลูกพืชผักสวนครัว พื้นที่สวนข้างบ้าน ตามสายรั้วบ้าน บางครอบครัวก็ปลูกพืชผักและผลไม้ครบวงจร เพื่อลดค่าใช้จ่าย บางครอบครัวก็เลี้ยงโค เลี้ยงสุกร เลี้ยงปลาดุก กลุ่มอาชีพทำขนม เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน จากอาชีพเสริมชาวบ้านโงกน้ำส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพอยู่ในชุมชน ไม่ค่อยทำงานนอกหมู่บ้าน และไม่ค่อยมีคนนอกมาค้าขายหรือประกอบอาชีพในหมู่บ้าน 3. ด้านความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เน้นการกระจายความเสี่ยง จากการมีผลผลิตหลากหลาย ไม่ก่อหนี้จนเกินความสามารถในการบริหารจัดการ มีการเปิดศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านขึ้นที่กลุ่มออมทรัพย์ บ้านโงกน้ำ เพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับคนในชุมชน และกลุ่มอาชีพต่างๆ ทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการอย่างต่อเนื่อง มีการทำปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ด ซึ่งทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยเคมีได้ ค่อนข้างมาก จากการรวมกลุ่มทำปลาร้าสับทำให้เพิ่มมูลค่าของปลาดุกและถนอมอาหารเก็บไว้รับประทานได้นานขึ้น จากช่วยในด้านการประกอบอาชีพหลักแล้ว มีกลุ่มทำ สระผม ซึ่งก็ให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมอยู่เสมอ ในส่วนของข้อเสนอแนะนั้น ยังบอกว่าอยากให้หน่วยงานทางราชการเข้ามาส่งเสริม และให้ความรู้กับกลุ่มต่างๆ อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง อยากให้มี ริมให้มีความรู้ด้านอาชีพบางอย่าง เช่น การซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ การเย็บผ้า การเชื่อมโลหะ ช่างตัดผม เป็นต้น เพราะหลายคนอยากให้หน่วยงานราชการเข้ามาอบรมให้บ้าง เพื่อให้สามารถซ่อมแซมของใช้ของตนเอง และประกอบเป็นธุรกิจของกลุ่มของตนเอง เพื่อให้มีรายได้เสริมของครอบครัวอีกด้วย 2. เงื่อนไขการปฏิบัติ 1. เงื่อนไขความรู้ ในการประกอบอาชีพของคนในชุมชนบ้านโงกน้ำ มีความรอบคอบ มีความรู้และมีความระมัดระวัง มีการทำแผนแม่บท การแบ่งงานความรับผิดชอบในแต่ละกลุ่ม รู้จักการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและประเพณี รู้จักการฟื้นฟูสิ่งที่มีคุณค่าที่หายไปแล้ว ให้กลับมาเป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง ตลอดจนมีการประยุกต์ภูมิปัญญาของการประกอบอาชีพแบบดั้งเดิมนำมาบูรณาการกับเทคนิค และวิธีการของการประกอบอาชีพในสมัยปัจจุบัน แต่ทั้งนี้การส่งเสริมให้ความรู้ก็ต้องทำอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง ตลอดจนให้เกิดความทั่วถึง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายส่วนบุคคล และของแต่ละกลุ่มอาชีพ ตลอดจนให้สอดคล้องกับกระแสโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง และความต้องการของผู้รับสินค้า และผู้รับบริการให้มากขึ้น ท้ายที่สุดคือการส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้รับการศึกษาสูงสุด เท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เขาเหล่านั้นกลับมาพัฒนาบ้านเกิดภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ หัวหน้าครอบครัวส่วนใหญ่ได้อธิบายให้ทราบว่าการประกอบอาชีพซึ่งส่วนใหญ่เป็นอาชีพเกษตรกรรมนั้น มีการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นปู่ รุ่นพ่อ รุ่นแม่มายังลูกๆ และหลาน ตลอดไปส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการให้ความรู้จากการได้ลงมือปฏิบัติร่วมกัน เช่น เมื่อไปปลูกยางจะพาลูกไปด้วย เพื่อให้เขาได้มีส่วนร่วม โดยการสอนแนะนำให้ลูกหลานได้เห็นประชากรชาวบ้านที่เป็นแหล่งให้ความรู้ได้ค่อนข้างมาก ถึงแม้ว่าคนรุ่นใหม่จะไม่เรียนนอกบ้านมากขึ้น แต่ท่านก็รวบรวมความรู้และวัสดุอุปกรณ์ในการทำมาหากินหรือการประกอบอาชีพให้เห็น 2. เงื่อนไขคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ในการประกอบอาชีพ ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค และไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้า มีความขยันอดทน การประกอบอาชีพของชุมชนบ้านโงกน้ำ ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ในการประกอบอาชีพของตนเอง มีความขยันอดทน มีการแบ่งปันระหว่างครัวเรือน หัวหน้าครอบครัวที่มีอาชีพทำสวนยางพารา มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ในการขายผลผลิตจากยางพาราที่เป็นน้ำยางที่มีคุณภาพ ไม่มีการใส่น้ำและสิ่งแปลกปลอม แต่มีความตระหนักในการเพาะปลูก โดยพยายามหลีกเลี่ยงในการใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช หันมาใช้สารกำจัดแมลงในธรรมชาติ แทนปุ๋ยที่ใช้ส่วนใหญ่ก็ใช้ปุ๋ยน้ำชีวภาพที่ผลิตขึ้นมาเอง ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ด เพื่อความปลอดภัยในสมาชิกของครัวเรือน และยังส่งผลไปถึงผู้ที่ซื้อไปบริโภคอีกด้วย ส่วนการเลี้ยงสัตว์ก็ใช้อาหารสัตว์จากธรรมชาติที่มี หรือเพาะปลูกเอง เช่นหญ้าที่ใช้เลี้ยงโค อาหารสุกรที่เหลือจากเศษอาหารและอาหารพืชผัก ธรรมชาติที่หาได้เอง หลีกเลี่ยงการใช้สารเร่งเนื้อแดง เวลาส่วนใหญ่ใช้ไปในการทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว ให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมห่างไกลจากยาเสพติด ถึงแม้ว่าหมู่บ้านโงกน้ำจะเป็นชุมชนปลอดยาเสพติดก็ตาม ซึ่งในขณะนี้ได้ทำงานร่วมกันและมีการสอนคุณธรรมกับครอบครัวอีกด้วย ต่อไปครูมีคลิป อยากให้นักศึกษาได้เรียนรู้เพิ่มเติม ขอให้นักศึกษาตั้งใจฟังและจับใจความสำคัญด้วยความตั้งใจค่ะ
Smart Farmer เนี่ยคือต้องเข้าใจรากเหง้าตัวเอง เข้าใจอดีตของตัวเองว่าอดีตทำไมประเทศไทยเราถึงอุดมสมบูรณ์ อยากให้เกษตรกรรุ่นใหม่ตีความคำว่า smart ของคุณใหม่ นอกจากคุณจะใช้เทคโนโลยีแล้วมาใช้เรื่องของวิถีไทย หรือภูมิปัญญาไทยด้วย
คุณอภิวัฒน์สุขพ่วงเกษตรกรหนุ่มไฟแรงที่มีแนวความคิดแตกต่างไปจากคนรุ่นใหม่ทั่วไป โดยเขาให้ความสำคัญกับการสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยไม่เดือดร้อนคนอื่น พึ่งพาตนเอง และที่สำคัญคือเป็นที่พึ่งพาให้กับคนที่เขารักได้ด้วย และจากแนวคิดนี้ทำให้เขาตัดสินใจผันตนเองเข้าสู่การทำการเกษตร โดยใช้หลักทฤษฎี 9 ขั้น สู่ความพอเพียง คือ พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น พอได้ทำบุญ พอได้ทำทาน พอได้เก็บรักษา พอได้ทำธุรกิจ และพอเพียงด้วยการสร้างเครือข่ายมาเป็นพื้นฐานของชีวิต
สภาพแวดล้อมแย่ สภาพสังคมที่แย่ สภาพเศรษฐกิจที่มันแย่นะครับ เราก็เลยตัดสินใจกลับบ้าน เรากลับมาทำนา
แล้วไปนำความรู้พวกนี้มาจากไหนครับ
ความรู้แรกคือมาจาก บรรพบุรุษ คนในชุมชน ก็ดูอาศัยสังเกตแล้วก็ถาม ความรู้อย่างที่สองคือความรู้เบื้องต้นที่มันมีในท้องถิ่นเนี่ยมันไม่พอ เพราะว่าสภาพแวดล้อมโลกมันเปลี่ยน มันเกิดภัยแล้ง เกิดน้ำท่วม บางปีน้ำท่วม บางปีแล้งจนขนาดไม่มีน้ำใช้ เราก็เลยไปค้นหาว่าใครที่มีความรู้ความสามารถด้าน ดินและน้ำเก่งที่สุดในโลก Search ในอินเทอร์เน็ต
ครับ
ใครเก่งที่สุดในโลกชื่อแรกที่ขึ้นมาคือ คิงภูมิพล กษัตริย์ของเราเอง
ครับ
ในหลวงตัดสินใจที่จะเดินทางไปตามที่ที่พวกนั้นทำงาน ก็คือตามโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริต่างๆทั่วประเทศไทย
และนอกเหนือจากนี้ยังเห็นว่ามีหลักทฤษฎี9ขั้นอันนี้คืออะไรครับ
คือเป็นหลักการปฏิบัติชีวิต เช่นชีวิตเราเปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งจะแข็งแรงได้ต้องมีเสาอย่างน้อย4ต้น ต้นหนึ่งต้องมีของกินคือมีความพอกินข้าวปลาอาหารต้องสมบูรณ์ นะครับ2คือมี บริโภคแล้วก็ต้องมีอุปโภคมีของใช้3คือมีการออกแบบที่อยู่อาศัยให้มั่นคง4คือมีอากาศบริสุทธิ์หายใจเรียกว่าความร่มเย็น อันนี้เรียกว่าพื้นฐาน เมื่อพื้นฐานมั่นคงแล้วเขาเรียกว่าการพัฒนาขั้นก้าวหน้า การพัฒนาด้านจิตใจ นะครับถ้า4ขั้นนี้เราทำอย่างเดียวปุ๊บเนี่ย มันจะเรียกว่าการพึ่งพาตนเองแต่ยังไม่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่สมบูรณ์แต่คำว่า sufficiency economy เนี่ยต้องเกิดการติดต่อหรือเชื่อมโยงกับคนอื่น การติดต่อกับเชื่อมโยงกับคนอื่นเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยคือการไปวัดคือการไปทำบุญไปทำอะไรที่มันเป็น economy ขึ้นเกิดการแลกเปลี่ยนเกิดทำบุญขั้นที่5ขั้นที่6เห็นคนลำบากก็ช่วยเหลือคนลำบากเรียกว่าการทำทานการให้ซึ่งเป็น concept สำคัญของปรัชญานี่ นะการให้เนี่ยเรียกว่าการให้ไปโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนต่อมาเกิดภัยพิบัติขึ้น เกิดความแล้งเกิดขึ้นจะทำยังไงดีก็ต้องเก็บอาหารไว้กิน ยามเกิดภัยแล้ง มีปลาเนี่ยก็เอาปลาเนี่ยไปคลุกเกลือตากบนหลังคาบ้านนะกลายเป็นปลาแห้ง นะไปทำใส่ไหกลายเป็นปลาร้าแต่ถ้าไม่เกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นไอ้ที่เก็บเอาไว้เนี่ยก็จะกลายเป็นการสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ พอแปรรูปในขั้นที่7ปุ๊บเนี่ย มีสำรองไว้กินเมื่อยามขาดแคลน มีผลิตภัณฑ์นั้นก็ต้องเกิดระบบที่มันเป็นระบบธุรกิจขึ้นนะครับก็กลายเป็น business ได้เศรษฐกิจพอเพียงเป็นธุรกิจเกิดการค้าขายได้
ครับ
แต่การค้าขายแบบเศรษฐกิจพอเพียงเรียกว่าการค้าขายแบบมีคุณค่า มี story มีเรื่องราวสุดท้ายขั้นที่9เนี่ยคือกระบวนการทั้งหมดเนี่ยของปรัชญานี้เนี่ยไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยคนคนเดียวได้ เราเรียกว่าองคาพยพคือต้องอาศัยเครือข่ายทำงานร่วมกันเราเรียกการทำงานด้วยการอาศัยภาคส่วนต่างๆหรือเครือข่ายต่างๆขับเคลื่อน ทั้งหมดนี้เรียกว่าทฤษฎีบันได9ขั้นสู่ความพอเพียงซึ่งเป็นทฤษฎีประยุกต์
ครับ
จากปรัชญา ที่ของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยที่เราได้มาสักผืนหนึ่งเนี่ยให้เราดูสิ่งแรกที่เราต้องดูคือดูความสูงนะครับ ดูความสูงว่าที่เรามีที่สูงที่ต่ำไหม นะครับ
อา
นะคือฝนตกลงมาเนี่ยนะครับ 100% เนี่ย นะครับฝนเนี่ย ต้องสามารถเก็บให้ได้ 100% คือการจัดการน้ำนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการของเราคือเราต้องขุดสระน้ำนะครับน้ำที่ไหลจากที่สูงลงมาเนี่ยมันก็จะไหลอย่างนี้ครับนะครับอันนี้เรียกว่าทฤษฎีการจัดการน้ำนะครับจะไหลออกมาอย่างนี้นะครับ ครับเพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลจากที่สูงลงมาเนี่ยก็ต้องมาเก็บไว้นะครับในหนองน้ำการเก็บน้ำเนี่ยเก็บได้2อย่างก็คือเก็บบนที่สูง ซึ่งบนที่สูงเนี่ยก็จะรวมถึงการสร้างที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ นะเราต้องมีคอกสัตว์ มีที่อยู่อาศัย มีห้องนอน มียุ้งฉางที่อยู่ที่สูงที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็อย่างที่2คือในที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของป่าไม้นะครับป่าไม้เนี่ยเราจะมีทั้งหมด3อย่างนะครับคือป่าไม้ที่จะเป็นป่าไม้ขนาดใหญ่นะครับป่าไม้ที่เป็นป่าไม้กินได้ แล้วก็พวกป่าไม้ใช้สอยนะครับอันนี้เรียกว่าป่าประโยชน์อย่างที่4คือบ้านเราก็จะทำไมครับเย็น
อืมครับ
นะครับเย็นสบายอากาศดี2คือหลักการกระจายน้ำ การกระจายแหล่งน้ำแบบศาสตร์พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยคือเขาจะมีแหล่งน้ำอยู่2จุดคือแหล่งน้ำที่เป็นที่ต่ำกับแหล่งน้ำที่เป็นที่สูง ซึ่งก็จะมีบ่อน้ำอยู่ที่สูงนะครับซึ่งเวลาฝนตกลงมาเนี่ยเขาก็จะไปเก็บไหลรวมที่ต่ำ พอเวลาเราอยากจะกระจายน้ำเนี่ยเราก็จะสูบน้ำเนี่ยขึ้นมาที่สูงครับที่ไร่สุขพ่วงเรานะครับสูบขึ้นมาที่สูงแล้วปล่อยน้ำเนี่ยกระจายตามคลองครับ อันนี้เราเรียกว่าคลองไส้ไก่ ที่เราเนี่ยเปรียบเสมือนร่างกายเรา
ครับ
คลองไส้ไก่เนี่ยเปรียบเสมือนเส้นเลือด นะครับวิธีการทำให้ต้นไม้โตได้ดังใจเราเนี่ยคือการสร้างความชื้นสัมผัสภายในพื้นที่ของเรา โดยใช้คลองไส้ไก่นะครับอันนี้มันก็จะมีศาสตร์อยู่2ศาสตร์ที่รวมกันคือ1การออกแบบพื้นที่เชิงภูมิสถาปัตย์2คือดูเรื่องของสังคมศาสตร์คือปลูกบ้านตามใจคนอยู่นี่เรียกว่าทฤษฎีใหม่หรือการประยุกต์ทฤษฎีใหม่มาเป็นโคกหนองนาโมเดล คนที่จะเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับ1คุณต้องมีความรู้ ความรู้ที่เหนือความรู้สิ่งอื่นใดเนี่ยนะครับก็คือการรู้จักตัวเอง2เรื่องคุณธรรม คุณธรรมคือความพอเพียงถ้าคุณยังหาความพอเพียงในตัวเองไม่เจอเนี่ย คุณหาเงินไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยคุณอาจจะรู้วิธีการหาเงินแต่คุณอาจจะไม่รู้วิธีการใช้เงิน คุณทำเกษตรแบบถูกต้องละคุณได้เงินมาแต่คุณกลับไปเป็นหนี้เหมือนเดิม นะเพราะฉะนั้นความพอเพียงความเพียรความอดทนเนี่ยจึงเป็นคุณธรรมที่ต้องใช้ร่วมกับความรู้ นะครับอันนี้อยากจะฝากไว้เลยสำหรับเกษตรกรที่อยากประสบความสำเร็จนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อภิวัฒน์สุขพ่วงที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จากการชมคลิปบ้านหนองบอน
วันนี้
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ
เราคนไทย จะใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
จะเห็นได้ว่าชุมชนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ในการพึ่งพาตนเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ย พึ่งพาตัวเองได้แล้วอย่าลืมคนอื่น
ไปใช้ในการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ของตนเอง
อย่าลืมคนที่เขายังลำบากมากกว่าเรา เอาองค์ความรู้เนี่ย
ครอบครัวและชุมชนได้เป็นอย่างดี
ส่งต่อไปให้ได้มากๆนะครับ
รวมทั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนที่เผยแพร่ความรู้แก่คนทั่วไป
เกร็ดความรู้การเกษตร นาในไร่สุขพ่วงนั้นมีลักษณะพิเศษที่เรียกว่าหัวคันนาทองคำ
โดยยึดหลักพออยู่พอกินพอใช้
โดยเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของเกษตรกรไทย
ในการดำรงชีวิตอย่างไม่เดือดร้อนจนเกิดความยั่งยืนค่ะ
คือการทำหัวคันนาให้มีลักษณะใหญ่กว่าหัวคันนาทั่วไป ในไร่สุขพ่วงนั้นมีขนาดกว้าง 6 เมตร และยาวถึง 250 เมตร โดยพื้นที่ทั้งหมดนี้สามารถใช้ในการปลูกผัก หรือพืชที่จะสามารถเป็นอาหารของคนและสัตว์ได้ทำให้เป็นอาหารในครัวเรือน และประหยัดต้นทุนค่าอาหารของสัตว์ โดยสำหรับเกษตรกรเริ่มต้นที่สนใจสามารถทำได้ง่าย ๆ โดยมีหลักการดังนี้ เพียงแค่เพิ่มพื้นที่คันนาจากเดิม ให้มีขนาดความกว้างไม่น้อยกว่า 2 เมตร สูงไม่น้อยกว่า 1 เมตร 20 เซนติเมตร แถมด้วยคลองไส้ไก่บริเวณ 2 ฝั่งบนหัวคันนา เท่านี้ก็จะมีพื้นที่ในการปลูกพืชผักมากขึ้น การปลูกนั้นเน้นการปลูกแบบผสมผสาน ปลูกได้หลากหลายชนิดตามที่ต้องการ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการประกอบอาชีพแล้ว แล้วก็ชมคลิปจบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการประกอบอาชีพ เราจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ไม่ได้มีความจำเป็น เฉพาะกับเกษตรกรหรือชาวไร่ชาวนาเพียงเท่านั้น แต่มีความจำเป็นต่อทุกคนทุกอาชีพที่ควรนำมาใช้ในการประกอบอาชีพให้มีความมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ต่อไปเรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะว่าหลังจากที่เราเรียนรู้เสร็จแล้ว เรามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แบบทดสอบก่อนเรียนข้อที่ 1 ข้อใดกล่าวถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการประกอบอาชีพได้ถูกต้องที่สุดกอไก่ เฉพาะของเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ ขอไข่ เฉพาะของเกษตรกรชาวไร่ชาวนา คอควายเป็นเศรษฐกิจของทุกคนทุกอาชีพ งองู เฉพาะของเกษตรกรทำการประมง เฉลยคำตอบแบบทดสอบข้อที่ 1 คำตอบที่ถูกต้องคือข้อคอควายค่ะ เพราะเศรษฐกิจพอเพียงมิได้จำกัดเฉพาะของเกษตรกรหรือชาวไร่ชาวนาเพียงเท่านั้น แต่เป็นเศรษฐกิจของทุกคนทุกอาชีพ ทั้งที่อยู่ในเมืองและอยู่ในชนบท ข้อที่ 2 ข้อใดหมายถึงหลักทางสายกลางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ด้านความพอประมาณกอไก่ การสร้างเสริมคุณภาพคน ขอไข่ รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างพอเพียง คอควาย การป้องกันและแก้ไขผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม งองู ความสมบูรณ์หรือยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติ ข้อที่ 2 คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ค่ะ รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างพอเพียง เพราะการรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างพอเพียง เหมาะสมแบบค่อยเป็นค่อยไปนั้น แสดงให้เห็นถึงความพอประมาณตามหลักทางสายกลางของความพอเพียง ข้อที่ 3 ข้อใดคือเงื่อนไขในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกอไก่ความรู้พอเพียงขอไข่ความรู้พอประมาณคอควายความรู้และคุณธรรมงองูความพอดีและพอเพียง ข้อที่ 3 คำตอบที่ถูกต้องคือคอคอควายค่ะความรู้และคุณธรรมเพราะหลักทางสายกลาง2เงื่อนไขการปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่เงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการมีภูมิคุ้มกันที่ดีหมายถึงข้อใด กอไก่การมีเงินเยอะ ขอไข่ไม่ป่วยเป็นโรคคอควายอยู่อย่างพอเพียงงองูการกระจายความเสี่ยง ข้อที่ 4 คำตอบที่ถูกต้องคือข้ององูค่ะการกระจายความเสี่ยงเพราะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการมีภูมิคุ้มกันที่ดีคือการกระจายความเสี่ยงจากการผลิตที่หลากหลายไม่ก่อหนี้จนเกินความสามารถในการบริหารจัดการของตน ข้อที่ 5 เงื่อนไขคุณธรรมตามวิถีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงข้อใดกล่าวถูกต้อง กอไก่มีความรู้ขอไข่มีความรอบคอบคอควายมีการประยุกต์ภูมิปัญญางองูมีความซื่อสัตย์ในการประกอบอาชีพ คำตอบข้อที่ 5 คำตอบที่ถูกต้องคือข้ององูค่ะมีความซื่อสัตย์ในการประกอบอาชีพ เพราะ ผู้ประกอบอาชีพที่ดีต้องมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคและไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้ามีความขยันอดทนมีการแบ่งปันระหว่างครัวเรือน เป็นอย่างไรบ้างคะทำแบบทดสอบเสร็จแล้วลงคะแนนให้ตัวเองได้เลยนะคะอย่าลืมตรวจคำตอบแบบทดสอบก่อนเรียนด้วยนะคะหากนักศึกษาฟังไม่ทันหรือทำแบบทดสอบไม่ทันสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้ที่ QR Code ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันในตอนนี้ ครูขอฝากพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร จากคำพ่อสอนหนังสือเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 แล้วพบกันใหม่ในเรื่องการวางแผนการประกอบอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ